มาแล้ว มาแล้ว ลูกเขา ลูกเขามาแล้ว อยากได้ลูกชายบ่ หรือแม่พิมพ์ ปลากระแยงเอ้ย เห็นคู่ปรับบ่นี่ เฮ้ย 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 นี่คู่ปรับ คู่ปรับบอกว่า อีหยังวะ โตดองแดงดองแดงมานี่ โอ้ย กะลูกเพิ่น บ่แม่นลูกเจ้าของ อยากได้ก็เอาวะ ปลากระแยงเอ้ย ปลากระแยง เตรียมม่องๆ แล้วตอนนี้เนาะ เอากินน้ำซ้ำนั่นติ เอา เฮ้ย ควักเอาลูกเขา ใส่จับลูกเขาบ่ เอาจับเบิ่ง จับลูกเขาบ่ เฮ้ย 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 บักน้อยๆ นี่งามันคือยาวดีแท้ <laughs> ผัดบักยาวๆ นั่นคือบ่มีงา <laughs> อันแหนงปลากระแยงนี่คือจังมายาวแท้ ไปแล้ว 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 เอ้ย กินบ่อิ่มบ่ กินบ่อิ่มบ่ คือจับอีก เอากินให้อิ่มก่อน อ้าว พุ้น เห็นบ่นั่น กินบ่อิ่ม คาตะเล่น ปลากระแยงน้อย อันนั้นปลาอีหยังนั่น อันนั้นปลาหลด <laughs> อันนั้นปลาหลด อันนี้ปลากระแยง เฮ้ย ชกมวยกันอีกบ่เว้ย โอ้ เดี๋ยวนี้คือสิสู้ปลากระแยงบ่ได้ดอก โอ้ มันมีเหยี่ยงมันแหลมเว้ย เหยี่ยงมันแหลมเว้ย อันนั้นปลาหลดของเรา นั่นคือปลาหลด
ติดดอกอยู่เลย ติดดอก
กินน้ำ
ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา อยู่นั่นน่ะ
ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา
อยู่นั่นน่ะ ไม่ต้องมา
ปลากระแยงมากินน้ำนะคะ ตอนนี้ปลากระแยงน้ำไฟยังไม่มานะคะ บ้านสร้างเสร็จแล้ว ใส่ล่ะ ใส่หลังคา โอ้ หลังคาบังกกไม้ บ่เห็น ตอนนี้ก็อาศัยกินน้ำพี่ love ไปก่อนนะ เดี๋ยวเดินน้ำเดินไฟแล้ว ก็จะไม่ได้มากิน ใช่ไหมปลากระแยง นี่ปลากระแยงนี่ นี่ ตื่นเต้น บ่ มันแปลกที่แหม แปลกที่ อย่าไปนะ อย่าไปนะ ปลากระแยงจะไปหาปลาหลดไม่ได้นะ <laughs> อันนั้นปลาหลดนี่ไป ไป แล้วค่อยมากินใหม่ไป ปลากระแยงน้อย ฮะ โอ้ย มาอีกแล้ว ลูกเขามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ลูกเขามาอีกแล้ว นี่ลูกเจ้าของอยู่นี่ ขายาวๆ นี่ เอ้ย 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 ลูกผู้ใดวะ บักน้อยๆ สองตัวนี่ลูกผู้ใดวะ ฮะ บักน้อยๆ สองตัวนี่ลูกผู้ใดวะ นี่ นี่มักลูกเขา มักลูกเขา วันนี้ แสนคูณกับชื่อหยังก็เต็มปากกระแยงไหม แสนคูณกับคำคูณ โอ้ย พ่อใหญ่เก่งมาเก็บขี้ออก มากินน้ำ ช่วงนี้ต้องฝากท้องบ้านแม่พิมพ์ก่อนนะครับ มันเป็นหยังอยู่ ให้มันพามาเบิ่งน่ะ จับกล้องเขาก็มีแต่เสียงโลดลูกหลาน โอ้ย ใจเย็นลูก ใจเย็นๆ ค่อยๆ กิน ค่อยๆ กิน น้ำไหลแฮงอยู่ เอาน้ำบาดาลเลยบ่ น้ำบาดาลนี่ โอ้โห ก็อยู่ใกล้เพิ่นบ่ค่อยได้ได ถ้าว่ามีเด็กน้อยมานี่ โอ้ย พี่กับน้องมากินน้ำ น้ำแซ่บบ่ ฮะ น้ำเฮียนนั่น แม่พิมพ์แซ่บบ่ คือแสนคูณ อันนี้ก็คำคูณ เดี๋ยวใจเย็นลูก ใจเย็น ค่อยๆ ปันกันกิน อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน ฟังมื้อเช้ามึงได้เอามากินน้ำบ่ แสดงว่ากูบ่อยู่แม่นบ่ ผมมีไผตัวไปอันบ้านปุ๋ย เออ ให้น้องกินก่อน ให้น้องกินก่อน เอ้ย แสนคูณนี่เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ก็ 9 แล้ว คำคูณเด้
6 เข้า 6 แน่นอนแล้วเนาะ กำลังสิเข้า 6
กำลังสิเข้า 6 พี่ love พี่ love กะวันปีหน้านี่ก็เต็ม 6
พี่ love จะได้ขายาวแท้
พี่ love กินแคลเซียมหลายบ่วะ ตอนท้องใหญ่กินแคลเซียมหลายบ่วะ จังขายาวแท้ อันนี้
อันนี้บ่ป้อมตัวซ้ำ
คนละทรงเลย แต่ว่าเขาล่ำซ้ำได้ โอ้ย อย่า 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 หมู่เจ้า อย่า อุ้ย อุ้ย ถอยเอาลูกเขาแล้ว เออ ลูกเขายับมา เอา ยับมา ยับมา มา โอ้ย บ้านเมืองเขาเอามือกวักเอาลูกเอาหลาน เจ้าของเอาหางกวักเอา <laughs> หมู่ตุเจ้า หมู่ตุเจ้า อย่า อย่า หมู่ตุเจ้า อย่า อุ้ย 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 อ่ะ อ่ะ บ้านเมืองเขาเอามือกวักเอา เจ้าของเอาหางกวักเอาลูกเอาหลาน เอา เอา อีหยังจังซั่น เอา กอดลูกก็เอาหางกอดกัน เออ แล้วน้องแสนคูณกับน้อง ค้ำคูณนะคะ มากินน้ำบ้านชาย love
โอ้ย กระจกจะสั่งง่ายหน่อย
<laughs> แบบนี้ แบบนี้แม่มีแล้ว เหลือแต่แบบนี้แม่บ่ทันมี แม่พิมพ์ว่า บ้านแสนคูณเสร็จแล้ว เหลือบ้านควานบัดนี้
เหลือบ้านควาน
เหลือบ้านควาน เราจะได้มานอนเฝ้า บ้านควานแล้วก็จะต่อน้ำประปาต่อไฟ ตอนนี้ยังกำลังไหลอยู่เนาะ กำลังไหลอยู่ ยังไม่ได้คะแนนพอ ไปไปไป เดี๋ยวสิปิดเอง
ไปไปครับ บ๊ายบาย เร็วเร็วเร็ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอฟซี love ก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย เป็นเอฟซี love
เอา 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 บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอ้ย เอา เอา ขึ้น เออ ยกขาส่งไป เออ พ่วงกันมาพี่กับน้อง คนละพ่อแต่แม่เดียวกันเนาะ โอ้ย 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 ปิดน้ำก่อน เปลืองน้ำปะท่า โอ้ เขาว่าอยู่ในนี่มีลูกน้อยบ่ แสนคูณ แสนคูณ แม่ได้ลูก แม่ได้ลูก <laughs> อันนี้อีหยังนี่ เด็กน้อย พิมพ์เด็กน้อย
หันมาไปหาเรื่องตีกันแท้ๆ
โอ้ ไปหาเรื่องบ่ได้ดอก สอยกันเลยล่ะ
หันดากมาเต็มหัวเลย
บ่ บ่เตะ แต่ว่าอย่ามัดไว้ ถ้ามัดไว้แม่นเลย ถ้าขี่ไปนำกันบ่เป็นหยัง
อย่ามาก็มักคำน้อย
เอ้ย อุ้ย อุ้ย อยากกินนม อยากกินนมแม่พิมพ์สิ เลิฟบอกว่า ผู้ใดมาเฮือนวะ ผู้ใดมาเฮือน ผู้ใดมาก่อกวนแม่วะ ผู้ใดสิมาญาดแม่เขา ไป ไป ไปลูก ไป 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 ไปบ้านนะ ฝนจะตกแล้ว มีร่มอยู่แล้ว เหลือคนทีนี้ เหลือของคน ขอให้ได้เร็วๆ อยู่ เร็วๆ สาย สาย สายน้ำ สายน้ำ เปรม ไปหิวน้ำแล้ว พ่อมาเอาน้ำไปกิน ไปแล้ว สองสีพี่น้อง นู่นบ้านหลังคาแดงๆ ช่วงนี้ต้องฝากท้องบ้านแม่พิมพ์ก่อนนะคะ บ้านแม่พิมพ์กับพี่ love ก่อนนะคะ ปากกะแย่งว่า หยุด โอ้ love ก็จะกินน้ำเหมือนกัน ยังคือมืดตึ๊บตื้อแท้นี่ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย love ด้วยนะครับ โอ้ย จะอีหยังนี่ โอ้ย สภาพ โอ้ย หมากะขวมคนไปทั่วทีปทั่วแดน เกลือเอ้ย
อยากเล่นน่ะ
เสื้อผ้าแหม
แล้วก็อาบน้ำแล้วก็อาบน้ำ
โอ้ย สภาพ อันนี้ดอกหญ้ามารวยแล้วก็คุณหญิงหลอด หญิงหลอดเธอยืนแบบนั้น นั่งแบบนั้นไม่ได้นะ หลามเอ้ย เกลือเอ้ย ไปหยังตกโผงได้นั่น
นี่ก็ยังว่าผู้ใดสิออกลูกอยู่วะ
หมู่นี่บอกมีนา หมู่นี่ปิดอู่เรียบร้อยแล้ว ทำไมไผสิมีออก
อุ่น
โอ้ ฝนแล่มาแล้ว แล่มาแห้งแล้ว โอ้ หลังคาเขาคือแจ่มแต่ว่าสีแดงจึ้งครึงเลยว่ะ แม่ๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย love ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม